โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็กลับมาอีกแล้วจากการจัด deck นะครับ deck profile นะครับผมกับคางเงโร่ครับ แต่เป็นสายที่ผมอยากทำมากนั่นก็คือสาย Dauntless Dragon รีเวิร์สนั่นเองนะครับผมก็เป็นสายมาใหม่จากชุด My Turn เนาะจากชุดชื่อชุด DVS 03นะถ้าเห็นไหมโอเค เห็นเนาะ DVS 03นะครับผมก็เป็น My Turn นะครับผมที่ออกมาได้นานละนะครับผมก็ จากคลิปที่แล้วผมจัดเป็นสายของ Lock Keeper เนาะครั้งนี้เนี่ยจะมาจัดเป็นสาย Dauntless บ้างสายที่ค่อนข้างเก่งเนาะ หรือเปล่านะผมอาจจะเก่งอยู่แหละแต่อาจจะไม่มากนะครับผมโอเค อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับว่าในที่ผมจัดยังไง ตัวเริ่มก็เป็นคอนโลเช่นเคยนะครับผมโอเค เก็บ3ใบแรกครับผม ใส่เป็นคนนี้เลย4ใบครับดอนเลดรีเวิร์สครับผมเป็นร่างรีเวิร์สนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเอามาใบดึงเนาะผมใส่4ใบนะครับผมที่ทำอะไรได้นะครับ เป็น auto ช่อง vanguard นะครับ เมื่อคุณได้เช็คพบเจอ normal unit นะครับผม counter blast 1นำการ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ในสภาพล็อก ถ้าคุณนำการ์ดเข้ามา unit นี้บวก10,000บวก1ได้จะจบการต่อสู้นั้น ก็ง่ายๆก็คือเราได้เช็คครั้งที่ 1 เป็น normal ก็ counter blast 1ล็อก ก็บวกหมื่นบวกได้ รอบที่ 2 ก็มีอีกบวกหมื่นบวกได้รอบที่ 3 คือมันจะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ trigger ครับ ก็เอามารีดแบบ มันก็ค่อนข้างดีนะ เอามารีดหา trigger ง่ายๆคือเอา normal เนี่ยลงช่องเขาเรียกว่าไง รีด trigger แล้วกัน มันรีด trigger ได้ง่ายนะผมสับใบนี้เนาะ นะครับแล้วก็มีเทคที่ 2 นะครับ เป็น auto ช่อง vanguard เมื่อจบการสู้นี้โจมตี soul blast 1ปลดล็อกการ์ดทั้งหมดของคุณ และ retire unit เหล่านั้น ต่อจำนวนการ์ดที่ถูก retire ของคุณทุกๆหนึ่งใบ คู่แข่งต้องทำนะความสามารถเนี่ยคือเลือกการ์ด rear guard ของตัวเอง3ใบครับ retire unit เหล่านั้น ถ้าคู่แข่งไม่ได้ retire 2ใบหรือมากกว่า เลือกการ์ดเลือก marker circle ของตัวเอง1ใบนำการ์ดออกจากเกม ก็เราเอาออก5ใบ เขา retire 3ใบ เราจะ เขาอะอีก4ใบเขาต้องทำไง คือเขาได้ตัด force marker นะก็แน่นอนเป็นตัวตัด marker เอง Accel เนี่ยน่าจะมีปัญหา ส่วน force นี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ Protect เนี่ยจะมีปัญหาแค่ Protect เดียวคือ Protect 2นะครับ เพราะว่าตัวนี้บอกว่า marker ใน Circle ก็คือ Circle ก็คือสนามก็คือช่องเลนช่อง rear guard เนาะหรือช่อง vanguard นะครับผมโอเค นะครับ แต่ว่า Protect 1จะไม่นับเป็น Circle มันจะนับเป็นPG บนมือนะครับผมก็ใส่4ใบเนาะสำหรับตัวของ Dauntless Reverse นะครับผมโอเค ต่อมาครับเป็นตัวของ Dauntless ร่างธรรมดาเนาะน่าจะรู้เทคกันแล้วล่ะนะครับผมก็ร่างธรรมดาบอกว่าได้เช็คเจอ normal unit 2ใบมากกว่า สองใช่ไหมเมื่อคุณได้เช็คเจอ normal unit 2ใบมากกว่า rear guard แถวหน้า1ตัวบวก10,000เนาะและมี skill คือเป็น auto ช่อง van เมื่อจบการสู้ที่โจมตี เป็น once per turn นะจบการสู้ที่มันตีเนี่ยหากเรามีมือ3ใบหรือมากกว่า มือ4ใบหรือมากกว่านะ ทิ้งมือ3ลุกตัวมันได้ไม่ลด และมี auto มีหากมี unit ถูก ride ทับเนี่ยหากมีตัว ride ทับตัวมันนะ ตัวที่ ride ทับจะได้ความสามารถ auto ตรงนี้ทั้งหมดยกเว้นความสามารถ auto text 3นะครับผมก็คือเป็นเอามาเล่นคือ ride แรกก็เล่นเป็นคนนี้แหละ น่าจะรู้ละส่วน ride 2ก็เล่นเป็นรีเวิร์สเลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ ตอนเลดนะครับผมก็มาดูที่เกรด3สุดท้ายก็ติดเป็น Rising Flare เนาะตัวเคลียร์บอร์ด ก็เป็นตัวสามัญคางเงเนาะตัวง่ายๆครับ Rising Flare นะครับผมก็ เอามาเคลียร์บอร์ดเนาะเดี๋ยวแสงมันเห็นไหม ประมาณนี้เห็นแล้วล่ะนะครับผม โอเค อ่ะก็ติด Rising Flare ไป2ใบเนาะผมมีความรู้สึกว่า Rising Flare เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะแค่ soul blast retire เขาแล้วก็คืนของง่ายคือ soul charge นั่นเองประมาณนี้สำหรับตัวของ Rising Flare นะมาดูที่ เกรด2กันเลยนะครับผมก็ใส่อะไรบ้าง เกรด2ก็ใส่เป็นคนนี้เหมือนเดิมนะครับโดน ride ทับเนี่ยมี skill จบการสู้ตีเคยมีการ์ดโดน retire เนี่ย retire ตรงมันจั่วหนึ่งนะครับผมแล้วก็มี skill คือถูก ride ทับ retire rear guard แข่งหนึ่งใบ retire นี้ไม่ได้ได้จั่ว นะผมก็ง่ายๆนะครับผม ก็เป็น Trip Cannon เนาะตอนนี้ก็เป็นตัวใช้เนาะโครงก็เหมือนโครงของ Law Keeper เลยแต่อาจจะเปลี่ยนไม่กี่ใบเอง ก็ใส่เหมือนเดิมครับสำหรับตัว Trip Cannon เนาะใช้ง่ายครับ active ช่อง vanguard rear guard เข้า once per turn counter blast หนึ่งนำ normal unit หนึ่งใบจาก drop เราเข้าใต้กล่อง เลือก rear guard เกรด2คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นแต่เรามีบนมือ4ใบมากกว่าเราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยก็เป็นตัวเพิ่มมือเนาะแล้วก็เป็น promo เอาจริงเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าใส่มาเป็นพ็อปไปเฉยนะครับผมแต่ว่ามีโอกาสได้ค่อนข้างใช้เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นคนเนี้ยเรามีโอกาสที่บอร์ดของคู่แข่งจะว่าง นะครับผมถ้าเราเล่นเป็นคนเนี้ยบอร์ดคู่แข่งก็จะค่อนข้างว่างนะครับผมน่าจะรู้เทคแล้วล่ะนะคะใครไม่รู้ก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้ก็อธิบายไว้ละนะครับผมโอเค ก็เทค อธิบายเลยนะเผื่อใครไม่รู้เนาะเป็นตัว promo เนาะสำหรับตัวของ Dragon Dancer เป็น con เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันไม่เห็น โอเค เป็น con เนาะช่อง rear guard หากบนสนามแข่งมี rear guard 1ใบหรือต่ำกว่า unit นี้ได้ความสามารถ boost และมี auto ลงช่องสนามช่อง rear guard เนาะถ้าบนสนามเรามี unit เกรด3 2ใบมากกว่า soul blast 1ครับเลือดแถวแนวตั้งที่ unit นี้อยู่อะ retire แถวนั้นของคู่แข่งทั้งหมดครับหาก retire ได้แค่1ใบต่ำกว่าได้จั่วการ์ด1ใบด้วยนะครับก็ดีครับก็ retire เนาะอันนี้ก็มา retire อันนี้ก็ retire ได้อันนี้ก็ retire ได้ retire ได้นะผมบนระเบิดบอร์ดเลยแต่ละตัวนะครับผมที่ก็เกรด2ก็ประมาณนี้ใส่ไม่เยอะมากนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมจากเกรด2ต่อมาครับเป็น เปิด5 3น่าจะรู้เทคกันแล้วล่ะนะครับผมก็เปิด5 3ไปขึ้นมือที่มือเนาะแล้วก็เปิด5 3ทั่วไป แล้วก็มีหามี rear guard มากกว่าของแข่งบวก5,000นะครับผมโอเคต่อมาก็เป็นฮีชักเนาะโดน ride ทับเปิด5 3ไม่ต้องทิ้งมือแล้วก็ลงมาบ้าน1 soul 1จั่ว1ระเบิดบอร์ดเขาระเบิดแถวหลังเขา1ใบแถวหลังคู่แข่ง1ใบนะครับผมก็ติดมาเป็นตัวเคลียร์บอร์ดเนาะจริงๆ ต่อไปเป็นเอลโมเนาะ ก็ง่ายๆครับใส่3ใบครับโดน boost บวก3,000เคยเห็นการ์ด retire retire ตัวมันไง dam จั่วหนึ่งเนาะเดี๋ยวปรับกล้องให้ดีก่อน โอเค นะครับแล้วก็เกรดหนึ่งสุดท้ายเป็น มันชื่ออะไรนะ Hit Shot Dragon เอามาช่วย boost เนาะทำให้ลอเด็ดมันตีแรงนะครับผมก็แค่นี้ง่ายเมื่อ boost ให้เกรด3หาเกรด3ที่เรา boost ให้มันลุกมันจะลุกตามด้วยนะครับผมเกรดประมาณนี้สำหรับเกรด1เรามาดูที่ trigger เนี่ยก็จัดเหมือนเดิมไม่แตกต่างจากคลิปที่แล้วเลย trigger เนี่ยผมใส่เป็น cri 8เหมือนเดิมนะครับผม draw trigger 4ใบ draw เกรด3 2ใบ draw ธรรมดา2ใบ ไม่ใช่ดอธรรมดา2ใบดิ ลงละ <laughs> อันนี้ดอ PG 4ใบฮิวเกียร์3 2ใบฮิวธรรมดา2ใบนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ trigger เนาะจริงๆก็ มาประมาณนี้แหละที่จริงใครจะไปบ้าใส่ขี้10 12เลยก็ได้นะผมแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าบางทีดอนเลตมันต้องการมือเพื่อทิ้งค่า cost เพื่อการ stand เนาะ โอเคเรามาดูที่ marker ดีกว่าหรือฝั่งของ force เองว่าเราเล่น force อะไร force ในเล่น force อะไรนะครับ คือความจริงเนี่ยลองเล่นได้ 2-3 ตาละแต่ว่า force one ดีที่สุดละแต่พอลองเล่นลองเล่นนานๆขึ้นน่ะ force two ดีกว่ามันกดดันเนาะเพราะว่าดอนเลตเนี่ยมันบวกพลังง่ายอยู่แล้วถ้าเราเล่นเป็นร่าง รีเวิร์ส นะครับผมแล้วก็ไอตัวถ้าตัวยืนข้างแนะนำก็เป็น Blessing Fair เนาะเพราะว่า มันตีแล้ว soul charge บวกหมื่นด้วยไง ถ้ามันเล่นกับ force two มันจะบวกพลังไม่พอมันจะตีคีแรงอีกนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมเรามาดูที่วิธีการเล่นเลยว่า deck มาเล่นไงนะครับ โอเคเรามาสาธิตเลยดีกว่าว่าตัว deck เป็นไงบ้างก็ผมจะรับบทเป็น player one เลยนะคือเป็นคนเริ่มเล่นก่อนเนาะโอเคก็สับกอง ก็ขึ้นกองเลยนะครับผมโอเค เอากองออกแป๊บนึงโอเคมันบังจั่ว5ใบ โอ้ ต้องเซตมือไหมเนี่ย ได้อยู่เก็บฮิวเลยฮิวต้องสำคัญเนาะเก็บฮิวเข้าไป นะครับผม โอเคแล้วก็สับกอง โหลดดีละ แล้วก็จั่วใบหนึ่ง ฟึบ เป็นดอมาจั่วได้ trigger วะเริ่ม turn จั่ว <laughs> ผมรับไม่ได้ <laughs> อย่าไปทำตามนะครับผมรับไม่ได้นะครับผมโอเค เริ่ม turn จั่ว ภาวนาเป็น trigger โอเคเราไม่รู้ว่า ride อะไร ride ไปคนนี้ก็ได้คนนี้โดนคนนี้ลงช่อง van ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่ง นะครับผมผ่านเลยแล้วก็โดนสัก dam เดียวเกียร์3โอเคครับเริ่ม turn จั่ว ride เป็นแบร์เลยนะครับผมแล้วก็ตีเลยครับ10,000 vanguard แต่เช็คเกียร์3ครับชูแคนนอน แล้วก็โดนสัก2 dam เอ้ย dam เดียวก็พอแล้วก็จะแบบ มีการ์ดไปบ้างแล้วก็การ์ดด้วย PG ก็ได้ทิ้ง โอเค ครับ stand เริ่ม turn จั่วครับ ก็มืออย่างนี้นะครับ ผมเซตมือเลยดีกว่า มันไม่ได้จริงครับมือจริงๆผมจะอยากเซตมือมากเลยนะ เซตมือสมมติว่ามือผมเล่นเป็นประมาณนี้กัน นะครับผมก็อย่าไปทำตามนะครับวันนี้ขอเปิดโปรหน่อย มือมันแย่จริงอันนี้นะครับผมอันนี้ โอเคมือมี4ใบนะ4ใบแต่4ใบว่าสั้นนะครับผม เราก็ ride ไปดอนเลตครับแล้วก็ skill คนนี้นะครับผมโดน ride ทับ retire rear guard แข่ง1ใบหาก retire ไม่ได้ได้จั่วก็สมมติว่า retire ไม่ได้แล้วกันได้จั่วครับ trigger อีกแล้วไม่ต้องได้ trigger force ได้นั่นก็แน่นอนครับ force two ลงเป็น เปิด5 หา 3ห้อยเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคซับก่อนซอง sleeve มันซองคุมมันแปลกๆนะครับผมโอเค แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันบอร์ดเราเซตประมาณนี้แล้วก็ตีก่อนเลยเราก็เล่นไม่ได้เนาะต้นเกม heal ครับสมมติว่า heal ได้แล้วกันเรา heal แล้วกัน1 dam third check เกรด3โอเคดอนเลตนะครับแล้วก็จบสู้ตีทิ้ง3ใบ3ทิ้ง3ใบเลยเราทิ้งไปเลยนะครับผมทิ้ง3ใบมือเราจะเหลือน้อย ลุกเลยแล้วก็ตีครับ โอเคอันนี้ก็13 13อันนี้8,000แล้วกันเป็น21เกรด3เกรด2โอเคไม่ได้แย่มากนะครับผมแล้วก็ผ่านเธอเลยเราโดนสัก3 dam เกรด2เกรด1เกรด3ห้อยเลยนะครับผมโอเค stand ครับไม่มี trigger สักใบหนูว่าจั่วมาแล้วเป็น trigger แน่นอนใช่ผมดิ อ่ะว่าละ โอเคได้ครับดอนเลต รีเวิร์ส ก็ force ให้ van ไอ้ force ให้ข้างนะครับผมแล้วก็ เราเล่นอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลย แล้วก็กดเทคเบซิ่งแฟร์ soul blast เราเคลียร์บอร์ดเขา2ใบพอ soul blast 2ระเบิด แถวหน้าระเบิด rear guard เขา2ใบแล้วก็ เทคเอโม อย่าเพิ่งใช้นะครับผมเรามาเคลียร์บอร์ดดีกว่านะครับผมอ่ะคนนี้ตีก่อนเลยคนนี้ตี retire ครับเห็นการ์ดโดน retire จั่วเป็น trigger แน่นอนเกรด3แล้วก็จังหวะนี้ดอนเลตตีเลย ตีครับ ตี13ก่อนไม่ต้อง boost นะครับผมโอเค แล้วก็ได้เช็ค คีย์ครับ คีย์ van พลังให้ข้างนี้นะครับผมไม่ได้เอาลูกเต่ามาด้วยนะครับผมnormal ครับ skill ดอนเลตคาร์บาทับล็อก บวกหมื่นบวกได้ อ่ะ normal blast 1ล็อกขอล็อกข้างนี้กันสมมติว่าพลังข้างนี้นะครับผมบวกหมื่นบวกได้ third check normal <laughs> blast 1ล็อก ล็อกทับเลย trigger เนี่ย trigger ก็คีย์ van พลังข้างนี้นะครับผมแล้ว ไม่น่ามีแล้วล่ะนะครับเหลืออีกได้หนึ่งเหลืออีกได้หนึ่งเล่นจนกว่า counter blast มันจะหมดอ่ะ ฮิวได้สมมติว่าเราฮิวได้แล้วกันเราฮิว1 dam โอเคหมดแล้วล่ะ โอเคได้ก็หมดแล้วนะครับแล้วก็จบการสู้ตีทิ้ง3เราจะทิ้งเป็น ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผมทิ้งแบบนี้ไปเลย ลุก แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง น่าจะได้แค่ลูกเดียว เอลโมโอเค เราเอามาล็อก blast หนึ่ง blast หนึ่งก่อนค่อยล็อกเหลืออีกได้หนึ่ง เหลืออีก2ได้ Blazing Flare ไม่ได้ละเหลือได้เดียว อ่ะ หมดละนะครับผม โอเค แต่ Blazing Flare ตีบวก10,000ก็เป็นครั้งนี้ก็ตี33 33 33 2 cri skill ตี soul charge นะครับผมก็ deck มันก็ประมาณนี้คลิปก็ไม่มีอะไรมาก แถมจะ เล่นมัน <laughs> ค่อนข้างมือเน่าเลยปกติอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าผมจะสาธิตวิธีการเล่นเนี่ยผมจะจำลองมือละนะครับเพราะว่าถ้าผมสับกองเล่น มันยากเอาจริงนะครับผมโอเค เพราะว่ามือมันต้องดีมากถึงจะแบบเล่นอะไรพวกนี้ได้เนาะโอเคสำหรับตัวของคลิปดอนเลตก็ประมาณนี้นะครับผมพูดผิดพลาดหรือเล่น combo อะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะผมก็สามารถแจ้งได้ที่ทางคอมเมนต์ได้นะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผมอย่าลืมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย